สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งนะสำหรับเกม Pets Go นะครับในอัปเดตที่ หก แล้วนะครับผมโหเกมอัปเดตมา หก แล้วเหรอเนี่ยก็ถือว่าไกลพอสมควรเลยนะครับผมในอัปเดตนี้เนี่ยก็จะมาเริ่มนะครับผมไม่สิไม่ใช่เริ่มนะครับต่อจากอีเวนท์ที่แล้วก็คืออีเวนต์เยลลี่นะครับผมให้เรากดมาที่อัปเกรดนะครับไปที่ทางขวาบนนะครับผมเจลลี่อีเวนต์นะครับผมยังคงดำเนินการเล่นอีเวนต์นี้เหมือนเดิมนะครับก็คืออัพต่อไปเรื่อยๆนะครับผมทางขวาล่างเนี่ยถ้าทุกคนอัพมาต่อเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ฮิวเจลลี่แพนด้านะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะสุ่ม God Potion ของเยลลี่เนี่ยสักขวดหนึ่งให้ทุกคนได้รับชมกันนะเผื่อจะ ดวงดี นะครับผม อ่ะจริงๆอัปเดตเนี่ยมันมีแค่นี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวรออีกหกวันนะครับก็เดี๋ยวดูร้านค้าที่มีอะไรแจ๋วๆบ้าง นะไม่มีนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มอันนี้เข้ามานะครับผมเป็น game pass ใหม่นะครับชื่อว่า Celestial Luck นะครับใช้ หนึ่งพันสองร้อย Robux โคตรแพงแพงมากนะครับผมก็เพิ่มโชคครับผมสามารถใช้ stack กับ Ultra และ Lucky ธรรมดาได้ นะครับซึ่งผมก็น่าจะยังไม่ได้ซื้อนะครับตอนแรกเนี่ยว่าจะจัด Penta Dice นะครับ สี่พันสามร้อย Robux แต่ว่า เอาเรื่องกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูใน Big Games กันนะครับว่าเกมเนี่ยอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ
ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่เพชรตั้งแต่ สิบเค ถึง ห้าสิบเค ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defenders ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator เก้าสิบเก้า ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
อ่าเราอยู่ใน pets go นะผมอัปเดตที่ หก นะครับผมอีเวนต์คูณห้ามาเห็นไหมครับคูณห้า Luck Event นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเงื่อนไขคืออะไรนะครับแต่คิดว่าน่าจะคูณห้าให้เลยนะครับในศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ต่อให้คูณห้าคูณสิบคูณร้อยคูณพันเลยก็เกลืออยู่ดีครับเกมเนี้ย เกลือมากเลยนะครับผมมาที่ยักษ์ตัวใหม่นะครับเป็นฮิวคิซึเนะฟ็อกใครที่ดูคลิปผมหลายๆคลิปหรือว่าดูทุกคลิปใน pets go เนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคนนี้ไม่สิตัวนี้นะครับผมออกบ่อยมากนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันจะหนึ่งในหนึ่งล้านนะครับซึ่งออกบ่อยมาก ตอนนี้นะครับมาถึงหนึ่งในหนึ่งหมื่นล้านเลยนะโคตรเยอะแต่จะได้กี่โมงนี่ผมไม่รู้นะเออถ้าเกิดสุ่มได้นะครับจะเป็น cutscene แบบใหม่ด้วยก็แน่นอนครับผมไม่มีให้ดูแล้วครับ ใครจะไปสุ่มได้หมื่นล้านมีใครได้บ้างไหม แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นฮิวเรดดราก้อนนะครับผมเป็นตัวสีแดงๆแบบนี้เลย นะเป็น cutscene ใหม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่มีให้ดูเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันสุ่มยากเหลือเกินนะครับ นี่ก็เป็นตัวใหม่นะครับ Huge Jelly Panda นะที่ผมได้บอกไปอัพขวาล่างนะครับ จะสามารถปลดล็อกและสุ่มตัวนี้ได้นะครับผม อ่ะ นี่จะเป็นสัตว์เลี้ยงเยลลี่ตัวใหม่ทั้ง หก ตัวนะครับผมก็จะมี สิบ ล้าน แปดร้อย ล้าน สามร้อยห้าสิบ ล้าน ห้าพัน อะไรประมาณไปนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำยาเยลลี่เนี่ยสามารถอัปเกรดให้มันโหดขึ้นได้แล้วนะครับผมคุณมีขั้นสามเนี่ยอาจจะทำเป็นขั้นสี่มีขั้นสองอาจจะทำเป็นขั้นสามตีแรงขึ้นเพิ่มโชคมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องอัพสายก่อนนะ แล้วก็อันนี้นะครับเหมือนอันเก่าเลยนะสามารถเอาตัวของเยลลี่เนี่ยมาทำเป็นขวดน้ำยาได้ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำยา potion ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมเป็น tier ใหม่นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องเยลลี่ขนาดใหญ่นะตีก็จะได้เยลลี่เยอะได้ของนะครับผม อันนี้เป็น merchant นะครับเหมือนเดิมนะครับ มีเหมือนเดิมอาจจะมีของเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยจะมีเยลลี่ potion tier ให้ด้วยนะ เออเนี่ยมีโอกาสได้เยลลี่ potion ด้วยแต่ผมยังไม่เคยได้นะครับ Extra Upgrade นะครับอันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับผมเยลลี่อีเวนต์เนี่ยเพิ่ม อัพได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใน game pass ใหม่นะครับ บวกโชคเข้าไปอีก จะบวกเท่าไหร่ก็เกลืออย่างที่บอกไปแล้วข้ามๆไปเลยครับ อ่าอันนี้นะครับมัน recharge แล้วนะครับผมให้อ่าไอที่มันทำน้ำยาเนี่ยมันรีนะครับผมสามารถอัพน้ำยาหรือว่าผสมน้ำยาได้มากยิ่งขึ้น นะครับผมแล้วก็มีการปรับเล็กน้อยนะครับผม Huge Axolotl เนี่ยปรับ limit นะครับให้เหลือเพียง ห้าพัน ตัวเท่านั้นนะครับก็คือ limit มากกว่านี้ไม่ได้นะครับแล้วก็ Huge Nightmare Corgi เนี่ย limit อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็การ rebirth เนี่ยจากเวลสองร้อยตอนนี้เพิ่มเป็น สามร้อย แล้ว นะครับผมโอเคผมก็หลักๆเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูในเกมกันดีกว่า เรากลับเข้ามาในเกมนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูยักษ์กันก่อนว่าออกมากี่ตัวแล้วนะครับ ออกมาเจ็ดสิบสี่ตัวแล้วนะครับผมใช้เวลาเนี่ยประมาณ อ่าสิบสามชั่วโมงออกมาเจ็ดสิบสี่ตัวนะครับแล้วก็หมีเยลลี่แพนด้าหมีแพนด้าตัวใหม่เนี่ยออกมาเก้าร้อยหกสิบสี่ตัวแล้ว นะครับผมโอ้แต่ก็ยังไม่ได้เลยนะเออผมยังไม่ได้เลยเลยครับนอกจาก Huge Dog ตัวเดียวนะ อยากได้เหรออยากได้นะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าน้ำยาเนี่ยมันยังแพงนะครับผมผมก็ได้ไปเช็คที่ index ไม่ใช่ index กดไปที่ร้านค้าครับ แล้วก็นี่ครับน้ำยา Jelly God Potion นะครับเหลือเพียง หนึ่งจุดสามแปด ล้านเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมไปกดซื้อและจะกดใช้ให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับผมโอเคก่อนก่อนอื่นเลยคูณห้าแสนก่อนจัดมา ได้อะไรอ่ะ เอา แปดล้านสิบล้านและ เจ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านนะครับผมก็ก็ใช้ได้ของฟรีถือว่าใช้ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปหาน้ำยากันหน่อยดีกว่า เอางี้เดี๋ยวผมไปหาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันดีกว่า กลับมาแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยว่าจะจัดขวดเดียวนะครับ สรุปซื้อมาสองขวดนะครับ ราคามันดีแล้วก็เลยกดซื้อมาเลยสองขวดนะครับ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหยุดสุ่มก่อนอันดับแรกหยุดสุ่มก่อน ใช้อันนี้หนึ่งขวด อันนี้แล้วก็อันนี้กลายเป็นลูกเต๋านี้ แล้วใส่อันนี้ รอบนี้ผมจะใส่เป็น rainbow แบบไอ้นี่เลยครับเขาเรียกว่าอะไรอย่าใช้นี่เลย นี่ รอบนี้ใส่ใช้นี่ให้หมดเลย อ่ะ แล้วก็ขวดนี่ควร อ่ะขวดอันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราใช้แบบเยลลี่ God Potion เนาะไม่ใช่ God Potion ธรรมดา นะครับผมประมาณนี้แหละกดใช้เลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะไป โอ้โห เกลือว่ะ โอ้แอนิเมชันไม่มาครับ จบ อย่างนี้จบ อย่างนี้จบ ใครจะสุ่มเหมือนผมนะครับ อย่าลืมเข้ามาที่เยลลี่อีเวนต์นะครับ แล้วก็ทางขวาล่างเนี่ย อัพก่อนนะ อัพมันปลดล็อกตรงเส้นนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่มีโอกาสยักษ์ตัวใหม่นะ เออ บอกไว้ก่อนนะ เผื่อมีคนอยากสุ่มเหมือนผมนะครับ แต่ว่าทำไมไม่ได้สักทีนะครับ เออ ก็ต้องไปอัพกันก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปต่อครับ Blazing Dice หนึ่ง Rainbow หนึ่งนะครับ แล้วก็ Golden หนึ่ง แล้วก็ Jelly God Potion เลยนะตอนนี้จะแอนิเมชันไหมเดี๋ยวไปดูกันครับผม ไป ไม่มา ไม่มาเลย คลิปที่แล้วเปิด Jelly Potion ไปแอนิเมชันทุกรอบ แต่คลิปนี้ไม่มาเลย มันเป็นเป็นไปได้เหรอครับ โอ้ โอ้เพชรสองล้านกว่าของผม ไปแล้ว ไปแล้ว โอเคผมก็คลิปนี้คงเป็นประมาณนี้นะผมอัปเดตเนี่ยมันไม่ได้ เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากที่จะกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้